ได้เลย
นะครับรถไฟกำลังจะออกจากสถานีแล้วครับ
รายงานตัวที่พูดใหม่ผม
วันนี้เราสิจาวันนี้เรามาดูรถไฟนะครับ
พูดดิ ช้าๆพูดช้าๆ
ผมชื่อเด็กชายสิริสิริกิจามาดูรถไฟขบวนนี้กันนะครับ
พูดใหม่ช้าๆ ผมพูดช้าๆผมเด็กชาย
ผมเด็กชายราคาสิริวิสิตนิติกิจา
วันนี้จะมาทำอะไร
เรามาดูเรามาดูรถไฟกันนะครับ
พาเพื่อนๆมาดูรถไฟครับ
แต่ขบวนนั้นเราจะออก
รถไฟที่ไหนเนี่ย
ที่ลาดกระบังนะครับคุณผู้ชม
อ่าบอกมารถกำลังเคลื่อนที่แล้วบอกแล้ว
เรากำลังเคลื่อนที่นะครับ
มาแล้วดูดูตรงนี้ดิดู
รถอะไรนะครับรถรถอะไรนะครับ
เอามองดิ เอาปิดได้แล้วลูก